เออ ไปมาสองคันมาสองคันเอ้ยมาสามมาสามโอ้โหเออนี่แหละอย่างนั้น จอดเลยแอถูกต้อง ไปซะ จอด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 อ่าจอดก่อนโอเค โอเคสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก้าหกนี้กันอีกเช่นเคยนะครับผมโดยวันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผมในแบบที่มีชื่อว่าจำลองสะพาน Tycoon นะครับผมโอเคนะครับผมเป็นสะพานข้ามแบบเหมือนแบบข้ามเมืองอะไรบางอย่างนะครับผมโอเคเราจะลองเข้าไปดูกันนะครับว่าเราจะสร้างสะพานได้แข็งแรงแล้วก็ทำรายได้ได้เยอะแค่ไหนนะครับผมโอเคไปกันเลยครับผม Bridge Simulator นะครับผมก็เป็นพวกแบบทางด่วนอะไรประมาณเนี้ยข้ามทางเออเป็นทางด่วนรอโหลดอีกแล้วนะครับผมเกมพวกนี้รอโหลดนานนิดนึงนะครับผมโหลดพวกอะไรเงี้ยครับผม map อ่ะเริ่มเกมได้ละอ่าสะพานราคาถูกอ่อนแอและน่าเกลียด มีเลนเดียวเท่านั้นนี่ฟรีไปเราสร้างระบบเกมดีเนี่ยมันมีเสียงปะเนี่ยผมลืมเปล่าเดี๋ยวเพลงว่ะ นะครับเท่าไหร่เออไปไปนะครับผมสร้างเงินหน่อยทำเงินดิทำทุนดิ น้องเอาไป ไปเอาปิดให้นะครับ จอดรถด้วยก็อัปเกรดสะพานหนึ่งหมื่นนะครับแล้วก็จะอัปเกรด มาแล้วมาแล้วมีคนมาแล้ว มาแล้วสถานีเติมน้ำมันได้ด้วยเหรอเฮ้ย ยอด เอาเอา เอาแล้วก็หมดข้ามเลยนะครับ เฮ้ยนี่ไงข้าม เอารอจอดรถเหรอ อัปเกรด ไป โอ้ เงินเงินเยอะเงินเยอะ เยอะละเงินเยอะละ โอ้ ไป เริ่มมีพนักงานแล้วนะครับ <laughs> เราสร้างร้านค้าก่อนสร้างร้านค้าซื้อก่อนปั๊บ เราเข้าไปไงเนี่ย นะ ประมาณนี้ก่อน เราปั๊มน้ำมันอ่ะ ซื้อปั๊มน้ำมันด้วยดีกว่า เพื่อมันปั๊มเรานะครับผม เปิดยิ่งรวยนะครับผม ไป ไปเลย <laughs> ยาว ผมบอกเลย ไปนะ จอดได้ด้วย เดิน มีเรือด้วยเหรอ? คือเราจะเอาระบบขนส่งทั้งหมดเลยว่างั้นเถอะ แล้วพนักงานผมเนี่ยมันทำอะไรได้เนี่ย ก็มากดด้วยตัวเองอยู่เลยเนี่ยพนักงานอะ อ๋ออ๋ออ๋อ ไป เฮ้ยมันเดินลงมา เฮ้ยซื้อของ เฮ้ย กด รับรับ Nice ไป ใครเติมน้ำมันเลยอะ มันไม่หมดกันเลยหรือ ไป คนเข้าเมือง บ้านของเรา จอด ไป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  เฮ้ย แสงแดดก็แยงตานะครับผม โอ้ แพงมาก เพราะว่าเราอัปเกรดสะพานเลยจะดีกว่าใช่ไหม ห้าร้อยเองอะ แต่ร้านค้า ร้อย เอาดิ ร้านใหญ่ ราคาเราแค่สาม ก็อัปเกรดสะพานนะมันจะ เราโหด ดูเขียวอะไรผมขอนะ ขอไปดูนิดนึงนะครับ คืออะไรสัญญาณอ๋อ ซื้อไหม มาแล้วโอ้ยเยอะอ๋อนี่มันเก็บตังค์อัตโนมัติแล้วนี่ งานผมทำงานช้ามาก อัปเกรดมันก่อนดิ อ่ามีคนเติมน้ำมันได้ไหมเราเริ่ม มีคนมาแล้วพี่ เรื่อยแล้วเริ่มเอาเกรดอย่างเอ้ย ก็อัปเกรดทำให้เรา วันนี้อัปเกรด ราคา ราคา โอ้ด้านข้างเรานี่มันอะไรอ่ะ ทำให้ของเราแบบดู ดิ จะได้เพิ่มขึ้น โอ้จอดรถนี่ ถ้าเกรดสะพานมันจะทำให้คนหน้าวิ่งขึ้นเปล่ามันก็มาเยอะขึ้นไง ไหม เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วคนมาแล้ว เอา อุ้ย ยัง ได้เพิ่มทีละหนึ่งละ มาพร้อมกันเลย ออกยังไง พันละหกพันละ จอดรถอะ มาละเงินเริ่มมา จอดรถดี มากันละ อัพห้างอีกทีเราอัพสะพานเลย คนเยอะจัดครับ มาต่อมาต่อ มากันต่อ เอ เอาดี ไปแล้วครับ ลองเข้าไปดูข้างในว่ามันมี ฟังนะครับ เอ้า ก็คูณรายได้อ๋อ เอาละ ใช่ เอา ไปจะตัดไปตอนที่ผมอัปเกรดสะพานแล้วเลยแล้วกัน โอเค let's go มา ถึงละ อัปเกรดกันหน่อยยังไงรายได้เพิ่มขึ้นเห็นไหมปลดล็อกสะพานไม้แล้ว ดีอ้าวเห็นมีรถเลยล้านพันห้าเนี่ยอัพรายได้เก้าสิบวันนี้เรา น่าหลอกเก่ง เลยพอดีว่าเวลาผ่านเนี่ยครับผ่านไปเนี่ยคือ มาสองคันมาสองคันเอ้ยมาสามมาสามโอ้โหเออนี่แหละอย่างนั้น จอดเลยแต่ถูกต้อง ไปซะ จอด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 อ่าจอดก่อนโอเค ไป เหี้ยโอ้ เกินนะครับ มาดิ เอาละ อัปเกรดอีกทีหนึ่ง หกหมื่น โอ้ชิตไป อี พี สองเลย ถ้าหกหมื่นนะ แล้วก็เอา ลูกค้าเข้าร้านโคตรเยอะเลยนะครับ แต่อัปเกรด โอ้ เราต้องเพิ่มทางของ ฮะ เอ้า เฮ้ย บ้าเอ้ย อันนะ โอ้ อ๋อ แหม โอ้ แปดพัน แปดพันเลย ปั๊มน้ำมันด้วยเปล่า มันก็จะเป็นรายได้ของเรา โอ้ เยอะนะครับผม ต่างมันจะได้ ฟลู ฟลู ฟูเทม เทมมา เก็บเงินเพิ่มแล้วเนี่ย ให้กับ ดาวหล่อมๆไป จอแจ สองเลน สามเลนแล้วเนาะ หาดใหญ่อย่างเงี้ย เฮ้ย เงียบแล้ว โอเค แค่นี้ก่อนดีกว่าเนาะ ทีนี้ก็ประมาณนี้ไปก่อนนะครับผม ก็ถ้าใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องมากันประมาณนี้ไปก่อนนะ ก็ อี พี ต่อไปจะเป็นอะไร ผมจะอัปเกรดไปถึงขั้นไหนก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ กดซับด้วย